กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมผมเลย์วัดสุดนะครับผมสวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองห้าหกเก้าด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น Warz สยามนะครับผมโดยที่ผมจะใช้ใช้เซตแปดสิบนะครับผมแล้วก็พี่บอลนาโนใช้เซตเจ็ดสิบแปดนะ แล้วก็มีเพื่อนผมด้วยนะครับผมเพื่อนผมก็เกณฑ์ทหารอยู่นะแล้วก็ เพิ่งว่างมาเล่นวันนี้นะครับผมมันชื่อเนมนะมาเดี๋ยวผมให้ดู ทักทายพี่บอลก่อนนะครับผม สวัสดีพี่บอลนาโนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ เจอกัน อี พี ที่สองหรือ อี พี ที่สามแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน
โอ้
อี พี นี้เรามาสามคนว่าเราจะกลับกี่คนนะครับ
<laughs> พี่คิดว่าเนี่ยอะเราลงเซตแปดสิบเนี่ยกี่นาทีเราจะแตกอะพี่ลองถ่ายเล่นๆ
ขอขอขอแค่ขอยืนเหมือนเดิมแค่สิบนาทีพอ
รอบรอบ รอบที่แล้วเรากี่นาทีนะพี่จำนะตอนที่เราอยู่ในโพสต์กันอะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปดนาทีประมาณนั้น
เอ อก็ประมาณนั้นนะครับผมมาพี่พี่บอลมีอะไรจะพูดไหมปีใหม่มีอะไรจะพูดไหมมีอะไรฝากถึงน้องๆไหม
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนา แล้วก็มาติดตามช่องเลวัสุดเยอะๆนะ ถือว่าน้องเขาก็สุดจริงนะอ่ะถ้าถึงวงการแบบว่าสตรีมเมอร์ผมว่าเขาสุดจริงอะ
อือหือ
แต่ไม่ใช่เลวัสดุนะ อันนี้เลวัสุดนะ อันนี้ใช่ใช่อยู่
ก็มาก็ประมาณนี้นะครับผมพี่ พี่บอลพร้อมไหมพี่
พร้อมครับ พร้อมลุยเลพร้อมยังอ่ะ
เนมพร้อมยังเพื่อน
พร้อมเสมอเพื่อนพร้อมเสมอ
ไปดิสเลย มา
เอาที่ตรงนี้เลยเหรอ
ดิสเลยดิสเลย
ดิสนี่เลยเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวถ้าดิสตรงนี้
นี่ดิสตรงนี้ดิสตรง
เออไม่ดี
มาครับมาดูตัดภาพมาครับ โอ้ยขอให้เล่นได้ดาๆเด้อ ก็คือปกติผมจะเล่นบ้านสองชั้นนะคนดูตอนนี้เราจะย้ายมาเล่นโพสต์กันนะอ่ะ
เลพี่ลงมาก่อนว่ะ
ลงลงแล้วเข้าโพสต์เลยพี่ผมกำลังเกิด
เฮ้ยมันถามเลย
มาถามอะไร
เลพูดดิเลบอกว่าแจ๊บไปแล้ว
แจ๊ยังพี่
แจ๊แจ๊แจ๊
<laughs> วันนี้พี่แจ๊ได้ยังครับพี่
เลขยี่ห้ายี่ห้า
ไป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 เข้าโพสต์เข้าโพสต์ข้างใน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 
ผมไม่แจ๊กับมึงแล้วพี่เอ้ย
ข้างในข้างใน
เลยี่หกเลยี่หกยี่สิบเจ็ดแล้วเพื่อน
เลเพื่อนอ่ะ
ไปหนึ่งยี่หกยี่สิบเจ็ดเลขอะไรนะ
ตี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 เพื่อนก่อนเฮ้ยเร็วมาเร็ว
ยี่ห้ายี่หกละโอเค
อาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้ อาร์ตี้อาร์ตี้มามา อย่าตีตะนกอย่าตีตะนก
อุ้ยโคตรใหญ่เลย <laughs> เซ็ตกูอย่างใหญ่อ่ะเพื่อน
อย่าตีตะนกโอ้โหนั่นมันไอ้เหี้ยทางเดินทางเดินหน้าถอดนะ
เออไอตู้ไข่เนี่ยโดนแน่เลยถ้าแอดมาเห็นนะกูว่า
ประตูไม่ได้ปิดเลย
ผมว่าผมว่าน่าจะติดแบบปิดปิดปิดอันเดียวพอปิดปิดไม่เกี่ยวพอ
พี่เลพี่เลพี่เล
เฮ้ย
ฮะ
เพื่อนใส่เพื่อนใส่
อ่าพี่แจ๊พี่แจ๊ยังพี่พี่แจ๊หรือยัง
แจ๊แล้วแจ๊แล้ว
ว้าย
เอ้ยอันนี้พี่บอลนาโนที่แบบแกทำคลิปแจ๊แจ๊นั่นเห
ว่า
เพื่อนใส่
รอวะ
เออเนี่ยแหละพี่บอลนาโน
ชุดอะไรลงมาวะเลย
โหลมาแล้ว
ที่พี่บอลนาโนที่แกผู้ติดตามหนึ่งล้านผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยแหละแจ๊แจ๊เนี่ยคนนี้แหละ
เหี้ยแล้วมึงไปรู้จักแกได้ไงวะ
เออเออพี่บอลพี่กับผมรู้จักกันได้ไงวะ
ไอหัวตี้วะ เลขสามสองใช่
ก็พี่มาดู stream เองไงแล้วเองก็ทักพี่พี่ก็เลยคุยด้วยเลย
อย่างปั่นอ่ะกูไปดูคลิปแกไอ้ที่งานแต่งไอ้ที่ไอ้เฉิงปั่น
<laughs> ปั่นจริงคลิปคลิปแกเลยได้คลิป
เจโต
เรียกสตรี
แล้วเลกูจะดังตอนไหนเนี่ยเพื่อน
พี่บอลเราเรียกสตรีนไหมหรือยังยัง
stream แล้ว stream อยู่แล้วพี่ก็
ไม่ไม่ถึงว่าเรียกส้นตีนไหมพี่เรียกเรียกเล่นต้นตีนมาหาเรา
เอาดิถ้าเองจะเอาเองก็จัดดิพี่เปิดเอง
เดี๋ยวผมเรียกเองเวลหกเรียกเวลหกอยากแตกครับเวลหกอยากแตก ในโพสต์อ่ะนี่เวลหกอยากแตกอ่ะอันนี้มันเนมเข้ามาเนมเนมเรียกส้นตีนแล้วเนม เวลหกอยากแตกอ่ะมีสามมีสามคนอ่ะอยากแตกไว้เวลหกอ่ะ อย่าอย่าอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันตัวอย่าให้อย่าให้มันเห็นตัวมันมันจะได้แบบเข้ามาเซอร์ไพรส์
เซ็ตเซ็ตเซ็ตกูอย่างใหญ่อ่ะ
เออ เวลหกอยากแตกครับอยู่ในโพสต์
เลพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอ easy อยู่ด้วยเล
กลัวอะไรพี่ easy มันไม่ได้เก่ง
มันก็อยู่ไก่นี่ไงพวกดีดักก็เปล่า
เอออย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัวมามามากันเลยมากันเลยไหวแค่นั้นแหละ ถ้าเลยตายก็ตกใครตกมันอ่ะ
มากับเลไหวมากับเลไหว
มาดูครับวันนี้เรานะครับ มายืนกันอยู่สามคนนะครับไอ้มาสามคน
อุ้ยมาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วหนึ่ง เฮ้ยเข้ามาทำไมเฮ้ย
เธอไหวไอ้เหี้ย
stream อะไรเนี่ยทำคลิปกับพี่บอลนาโนอยู่เนี่ยอยู่ในโพสต์เนี่ยพี่บอลถือถือยาวพี่บอลนี่ เล่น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 ทำคลิปกับพี่บอลนาโนอยู่เนี่ย
ยิงยิงยิงอยู่ข้างบ้านมันอยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างบ้าน
เฮ้ยพี่บอลอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
ครับ
อยู่ในโพสต์เนี่ยมาหาดิ
โอ้เลเอาเซตใหญ่แคมป์มาดิ
ไม่เล่นเวลหกเวลหกเวลหก เวลหก
กี่โมนะกี่โมนะ
เอาจริงจริงไอ้ธนงจริง
ใช่เหรอ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้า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 มาแล้วใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
รั่วเลยรั่วเลย
มาแล้ว
วิ่งเข้าไปเฮียกูจะเอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาดิพี่เอาดิเอาดิ
เห็นนั่นน่ะ
ไม่ดีหนา
หกก็ห้าแหละ
หกหกเวลหกบอกแล้วเพื่อน
ที่โกหกไม่ดีหนา
ปั๊มเซ็ตจัดอ่ะ
เล เล
อย่าตื่นเต้นพี่อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ครับผม thank you ครับ
พี่พี่ไม่ตื่นเต้นน้องพี่กำลัง กำลังเก็บอารมณ์อยู่
เอาแล้วหัวห้าแปดไปไหนวะ
อยู่อยู่พี่อยู่พี่
เรามาพี่ผมมีตู้ข้างใน ใจเย็นนะใจเย็นนะ เอาไม่ได้
กลัวแม่งจะมาแบบ
เวลหกจริง
ผมบอกนะ
อะไร
ขอช่องเลบินนะ
เอาแล้วแต่ปิดไมค์มึงนะ อ่ะกูกูปิดไมค์มึงนะ
สตรีมเมอร์โกหกนะเว้ย
ไม่ได้โกหกโอ้ย สตรีมเมอร์ก็คนไว้ทำไมพูดไม่ได้วะ
ดีรับโน้นหนึ่งครับ
ยืนรออยู่
ถ้าเลยอยากแตกเลยออกมา
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยดีดักมาเลย
ดีดักก็เข้ามาหาเลยดิ
เอามาดิ
เนี่ย
พูดมากปากเหม็นอยู่ในโพสต์
มีมีเวลมีเวลหกสามตัวเนี่ยอยากโดนดีดักสะบัดหัวอะไรเงี้ยอยากโดนดีดักสะบัดหัวอะไรเงี้ยมีปะ
เจ็ดแปดสะบัดหัวมีให้ตายเลยถามจริงเถอะวะ
เจ็ดแปดแล้ววะ
โอ้เจ็ดแปดแปดศูนย์เมื่อกี้เราโดนเลยยิงอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มั่วจัดอะ
ไปมาแล้วมาแล้วเลย
อ่ะ
ที่นี่พูดมาก
มาแล้วเลย
อ๋อเรา
เลยมาแล้วสองตัว
ไปเลยมาแล้วเลย
สองตัวเออได้อยู่
เรารู้ว่าเลอยากเล่นนะ
เออ
แต่เราตั้งโล่ปิดโพสให้ไม่ต้องห่วงเลย
เลอันเนี้ยเลแบบมีความฝันเนี่ยอยากโดนดีดักยิงสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยมีปะวะ
แต่เราตั้งโล่ปิดให้สักสิบชั้นเลยโอเคไหม
โอเคได้ไอ้ยล่อล่อมันไม่พี่
เลยมันจะล่อเราแล้ว
นี่เป็นไงเล
ไม่มีมันมีเวลหกอยู่ข้างอยู่อยู่ข้าง
เดี๋ยว
อุ้ย
หน้าอันนี้ล่อป่ะเนม
เอาว่าปะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร
เลอยู่ไหนเล
ของไปเอาเลยเหรอ
ไม่มันมีเวลหกเนี่ยเนี่ยเวลหกอยู่อยู่ตรงเนี้ยอยู่กำแพงเนี่ย ที่มัน
อ่าอ่าไม่ไม่มันมันซ่อนเซตได้เปล่ามันซ่อนเซตได้เปล่าแบบว่าเข้ามาแล้วเปลี่ยนเซตอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกเอาล่อมันก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวล่อมันก่อนไหม
อยากโดนเจ็ดแปดพี่เลว่ะ
เอาปะล่ะจะล่อก็ล่อเอาเลยไปวิ่ง
มาดิมาดิ มันมีเวลหกอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวหามัน ไปไหนวะ
มันดิสเหรอ
ออกนอกแล้วมั้งว่า
ไม่รอยิงกู
มันออกไปแล้วเหรอ
เฮ้ยข้างหลังมึงอ่ะตัวเดียวเนี่ยคุณแผนเนี่ยแล้วคุณอยู่ข้างหลัง
เออหายว่ะ
ยิงโล่ไหมยิงโล่ยิงโล่
หายดีนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เลยเข้าไปข้างในเหมือนเดิม
เข้าไปข้างในแล้วยิงโล่เข้าไปข้างในแล้วยิงโล่มันติดตู้เนี่ยโอ้ย ตู้ไม่น่าวางนะแต่ก็ดีแล้วแหละมันทำให้เราแบบเราเราดันช้านะ ไอพี่ถ้ามันโถมเข้ามาให้ให้ให้อยู่แบบนี้นะพี่ให้อยู่แบบนี้นะให้อยู่แบบนี้แล้วจากนั้นก็ยิงมันนะ
โอเค
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าอยู่ข้างไหนก็ได้อะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้
แล้วก็ อืม เดี๋ยวรอก่อนพี่ไหนพี่ลองทำดิพี่ลองทำดิ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขยับมาเล่นนี่นะเลย
ไม่ถ้าถ้ายิงตรงนั้นมันจะโดนก่อนเว้ยเพราะว่ามันมึงมึงจะโดนยิงเว้ยทางที่ดีอะมึงเวลามึงจะตายปุ๊บมึงต้องแบบมีอยู่ตรงมุมแล้วจากนั้นมึงก็นั่งอะ
ถ้าอย่างเงี้ยพี่พี่ยิงได้เนี่ย
เออ
นั่งแล้วมึงก็ยิงฟรีอะเออ
ได้ได้
เฮ้ยมันไปไหนวะมันเข้ามาดิสเหรอ
ไอ้ดีดักอยู่ไหนวะ หามันต่อดิไปไหนวะ
ไม่มันทำจุดเลยมันเข้ามาทำจุด
เอาดี
ดีเจ็บแล้ว
เออมันทำจุดมันหายไปอีซี่ก็หายไปแล้วเนี่ย
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมพี่ไหวไหม
กูรู้สึกลนรู้สึกลนว่ะถ้าโดนเปิดก่อนอ่ะ
เฮ้ยห้าแปดมา อยู่กับเพื่อนนะอยู่กับเพื่อนนะห้าแปด
มันตั้งโลกกิโลวะน่ะเลย
มาอยู่ไปเล่นข้างหน้าก่อนไปเล่นข้างหน้าก่อน
เลยไม่เลยไม่ต้องเปิดเดี๋ยวเพื่อนมันติดเขาเด็กมา
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวรอให้รอให้รอรอยิงให้
เฮ้ยเฮียมันนอนดิสในบ้านมึงมึงยิงอะไรกับตัวโจวะ
เฮ้ยแล้วพี่จะเลงอะไรผมอ่ะพี่พี่
เฮ้ยใครเก็บปืนกู
เอา
เลงอะไรอ่ะ
ได้วะเพื่อน มันดิสไปแล้วพวกมันดิสไปแล้วนี่ไง
เลยเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าพี่บอกปิดโลเองปิดเลยนะเดี๋ยวพี่คอยดูชื่อให้
ผมไม่ไหวพี่แล้วนะเว้ย โอ้
เลงอะไรไม่ได้เลง
เฮียมึงลุมกู
ยิงไม่โดนเลยเหรอ
โห
หายไปไหนหมดวะ
เฮียโพส
มั่วจัดอะ
ร้องมั่วดิเลยเนาะ
มั่วมั่วมั่ว
โอ้โหเจ็ดแปดหรือแปดสิบเนี่ยเอาแน่
เจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดห้า
ไม่ไม่ไม่ดูดูใน TikTok อยู่เนี่ย
TikTok บ้าเลยกูไม่ได้ stream ด้วยมึงมั่วละ
ใช่ป่ะ
เอออันนี้นี่มันถือไม่รู้จริงนะเนี่ย
มันมีจุดพลิกผันอยู่เลยตอนนั้นมันเคยเล่นกับเราใช่ไหม
อืม
ตอนนี้มันมันน่าจะไปอยู่
ไอ้เหี้ย
เลมันเข้ามาตัวหนึ่งเห็นไหมน่ะ
ไหน
ทำไมมันดูเงียบๆวะ
ไอ้นี่ไงมันช่วงกลางวันไงถ้าช่วงกลางคืนเราโดนตีเละเทะเลย ไม่เอาเอาเอามันยิงได้เนี่ยจริงๆเอามันยิงได้นะ
นี่ชวนออกมายิงหาอีกแล้วหาเรื่องเยอะเว้ย
เอามันยิงได้เนี่ยเอามันยิงได้เนี่ย
เดี๋ยวพี่รอข้างในดีกว่าน้องเออเองยิงเลยแค่ตัวเดียวมันก็รู้แล้วมีตัว พี่กลัวแบบว่าโคเทคมาอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าปิดไม่ทันอย่างเงี้ยน่ะกลัวนะ
กลัวแล้วพี่
กลัวอะไรวะพี่เองไม่กลัวพี่กลัวไง
เฮ้ยเลยโดนกูแน่
รวยหัว
มาแล้วมาแล้วหนึ่ง
ไอเลหัวจอ
ตาย
เหี้ยวิ่งไม่ได้ครับ
ไก่หน้าไก่หน้าเซิร์ฟอะไก่ไก่อยู่ข้างหน้า ไก่เก็บวีเอส
ตาย เฮ้ยพี่โดนผมโดนช่วยหน่อย ตาย
กูหน่อยดิ
พี่ต้องช่วยผมด้วยนะเว้ย
เออพี่ยิงอยู่
ไม่พี่คุณอยู่ตรงเนี้ยอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเอออยู่ตรงเนี้ยช่วยคอยช่วย
เคน้อง
พี่เลพี่เล
เดี๋ยวผมจะเข้ามาข้างในมันมันถ้าผมเข้ามาข้างในนั่นแสดงว่าผมโดนแน่
easy มาแล้วนะ
กลัวแล้วพี่มันก็คน
มันก็คนเหรอ
อืมเราก็คนชนกันได้นั่นแหละ
น้องพี่แม่งสุดว่ะไอ้เหี้ย
จริงเพื่อนจริง
นี่มันเข้ามาแล้วเนี่ย
อย่าไปกลัวปิดปิดประตูปิดประตูให้ปิดประตูให้
ปิดปิดประตูปิดประตู
สตรีมเมอร์น่าเกลียดเหรอไม่ให้ออกด้วย
เฮ้ยขอขอขอยาหน่อยดิเพื่อน
ออกได้แต่ต้องทิ้งวิญญาณไว้ที่นี่ถ้าอยากออก
กันเร็ว กันเร็วยิงกันเร็วบ้านตู้เร็วยิงกันเร็ว
ไปไหนหมดวะ
เยอะข้างในเวียดเยอะ ระวังเวียดออกมายิงนะ
โอ้ยิงไม่โดน ถอยเพื่ออะไรวะถอย ไม่อมน้ำด้วย ไม่อมน้ำก็มาเหรอ เนมดูข้างหน้าไว้เนมเอาของยัดตู้ก่อน
เออได้เพื่อน
เอาสิบห้าแปดอยู่หน้า โอ้ย พี่บอลกลัวไหมเนี่ย
กลัว นิดนึงนิดนึง เลยระวังหลังนะ ระวังระวัง
อืมอืม
ของอ่ะ แสดงว่าเช้าไม่มีไม่มีคนวอแน่เลยตอนเช้า
โอ้ยเราเล่นง่ายเลยพี่เล่นง่ายเลย
จะไปไหน ในบ้านในบ้านยิงยิงยิง ไปไหน นี่นี่มันนอน มันนอนดิดอยู่นี่
แคนแม่งมาตัวหนึ่งเลย
ผมจะเล่นสองชั้น
ข้างหลังข้างหลัง
อยู่บนหัวเห็นยัง
ริมแมปกันว่ะเลย
นี่นี่มันนอนดิดอยู่นี่
อะไรอ่ะหน้าพวกแก๊งนางฟ้าเหรออะไรอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปเรารอชิวๆเพื่อน
<laughs> แก๊งนางฟ้า
อะไรอ่ะหน้าพวกแก๊งนางฟ้าเหรอเนี่ย
เลยระวังข้างหลังไก่อะ
แก๊งนางฟ้าโคตรเยอะเลย
เฮ้ยธนงธนงคุปากดิ
ฮะ
คุปากดิ มาแล้วพี่มาแล้ว เนมจะเล่นไกลนะไหมเนมเล่นไกล
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออ
อาจจะโดนได้เมื่อไหร่
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้วนะบ๊ายบาย
<laughs> โอ้ย
ดูดิสองชั้นริมแมปเยอะแยะจัดอะ สองชั้นตู้ม่วงอะ
มาร์คจุดได้ยังไหน
เอ้ากูโดนที่อะไรน่ะ
ไหนอะ
นั่นน่ะเลยตู้ม่วงนู่นน่ะเห็นปะ
โอ้ยเยอะนะ เยอะจริงเยอะจริงนั่นน่ะ
เยอะเยอะแยะเลยตรงนู้นน่ะ
เลยถ้าเราโดนสองร้อยสามสิบยิงหัวเราเลือดจะลดลงเยอะปะ
เยอะดิเฮ้ยปืนต้องสองร้อยสามสิบเลยหน่อย
เหลือเลยถึงขาปะหรือไม่ถึง
ถึงถึง ประมาณหัวหัวสองเราก็ตายแล้วมั้งปืนเราเป็นต้องสองร้อยสามสิบ เพราะว่าปืนปืนร้อยแปดสิบเนี่ยปืนเวียด damage ร้อยแปดสิบเนี่ยยิงหัวสองตัวหนึ่งนะถ้าเป็นถ้าใส่เซตแปดสิบอะ ถ้าถ้าถ้าใส่เซตเจ็ดแปดเอาโดนหัวสองเลย
บทมี บทมีไก่บทมีไก่เลย
mark จุดนี้อยู่ไหน
<coughs> ตรงช่องประตูเลย
ตัว
โอเค
ประตูกับหน้าต่างอะช่องนั้นอะ
ตึงๆมันออกหมดแล้วน่ะ ถ้าชื่อไม่มีพี่ขอออกมาเดิน
ตรงนั้นมีหนึ่งตัว แต่ผมก็จะเอาตัวนี้ก่อน ไปไหนแล้ววะ
จัดเอ้ยแม่งโบดกูยิงไม่โดน
ยี่สุดแมป
เฮ้ยเซตมาเหรอวะเซตปะไปเลย
มีในโบสถ์อะเห็นยังในโบสถ์อะมีตัวหนึ่งอะ
ข้างโพส เซตเซตเซต
ตายเจ็ดห้าเอาดิ เนมจะตายแล้วเนม
ตัวตัวตัว ตัว
ตาย เนมเจ็บดิเนมกูจะตายเนม
เก็บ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 เลย
เจ็บเจ็บเจ็บเข้าโพสเข้าโพสเข้าโพสเจ็บเจ็บเจ็บเข้าโพส
เออเก็บอยู่
วิ่งเร็ว
ตีตีมาตีมาตีมา
เร็วเร็ว
ไปเพื่อนไปไป
เข้าโพสเข้าโพสเจ็ดห้า เจ็ดห้าตาย จบที่กี่ไก่ใช่ไหม
ปิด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 กันปิดกัน
มามาดอกเซตมาน้อง
มามามาเอา
แล้วหัวหัวอยู่ไหน
ตัวตัวอยู่กับนี้
โอเค
เลยมีตัวมาแล้ว เห็นไหมน่ะ
ไหน
หน้าประตูอ่ะ
ได้ครบไหมน่ะเด
ได้ครบได้ครบได้ครบเพื่อน
โอเคโอเค
ได้ครบจีวะ
มันใส่เจ็ดห้าลงมาเลยเหรอเมื่อกี้น่ะ
ใช่ใช่เจ็ดห้าตัวหนึ่งแล้วก็ห้าแปดตัวหนึ่ง เซตอะไรอะเซตอะไรรอบปะ ไอโดนัทยังอยู่นะไอโดนัทที่มันใส่มา
โบดตายแล้วโบดตายแล้วโบดตาย
แข็งไม่ไหว
<coughs> มันอยู่โพสต์ข้างนะเพื่อนระวัง
มันจะใส่มาชนเหรอเมื่อกี้น่ะ
เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิเอาดิมาตีดิมาตีดิ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเลย อุ้ยเยอะเยอะเลยไก่เยอะ
ล็อกนะล็อกนะเดี๋ยวกูวิ่งเก็บของเอง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ปิดประตูแล้ว
เราเราต้องกลับเราต้องกลับ เมื่อกี้ห้อง
มาแล้ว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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยไอ้ดีไอ้ดีดังมา
อุ้ยไอ้เหี้ยเซตมาเลยเซตมาเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
เอาดิ เล่นได้หัวหัวหนึ่งหัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเออเล่นได้เล่นได้เล่นได้เอาดิมา
เลยกลับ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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตัวเดียวมาตัวเดียวดิ ตายตัวหนึ่งตายแล้ว
ตัว
ตายแล้วจะตายแล้วยิงมันดิ
ข้างในมี ข้างในมีข้างในมีเลย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
อยู่ในอยู่ในเลี้ยงหลังหลังหลังมา
ข้างหลังตายตายตายเจ็ดห้าตาย
เก็บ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 
ข้างในสองข้างข้างในสองตัวข้างในสองตัวเซต
ไก่ดูดแล้วนะปิดประตูก่อนได้ปะ
ข้างในเซตสองตัวนะเลย
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ช่วยกูหน่อยกูจะตายว่ะ
ปิดเลยปิดปิดปิดทึบเลยข้างในมันมี
อันนี้จะตาย
ไม่เอาไหมเลยเอาไหม
พี่บอลพี่บอลช่วยตีได้ป่ะพี่บอลพี่บอลช่วยตี
แม่งมันมีคนปิดประตู แป๊บนึงดิน้องไม่มีคนปิดประตู
อู้ตายว่ะ โอ้ยพี่บอลยิงดิพี่บอลเหลือเอาดิเดี๋ยวไหวไหวไหวพี่บอลไหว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 ยิงให้โดนยิงให้โดนไหวไหวยิงให้โดนยิงให้โดนยิงให้โดนพี่บอล
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างในอ่ะพี่ มันจะตายแล้ว
พี่บอลช่วยอยู่ช่วยอยู่เพื่อนยิงอยู่เพื่อนพี่บอลเอาดิเล่นเล่นได้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่บอล
โอ้โหมันตายหนึ่งมันตายหนึ่งอีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเจ็บมากเจ็บมาก
แตก
เหลือตัวเดียว
สวยสวย
แตกแตก
ยิงไกลยิงไกลพี่ยิงไกลยิงไกลยิงไกลพี่บอลยิงไกลก่อน
หมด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  ปิดโพสปิดเออปิดโพสปิดโพสปิดโพสอีปิดโพส
ยิงไกลยิงไกลแล้วปิดโพสพี่ยิงไกลแล้วปิดโพส เฮ้ยคุณดูตื่นเต้นจัด
บอกพี่บอลปิดโพสดีกู
เลยบอกให้
ปิด
เกิด
อมตะมัน
โพสต์ปิดโพสต์
ใกล้เกิดใกล้
ไปปิดโพสดี
ปิดโพสต์ปิดโพสต์พี่บอลปิดโพสต์ได้พี่บอลใส่เซตแปดสิบอะไม่มีคนเล่นอยู่แล้วไม่มีคนเข้ามาชนอยู่แล้ว
เฮ้ยไก่ดูดของฟรีข้างนอกพี่ไก่ดูดของฟรีข้างนอกมันนอนมันนอนดิสมันนอนดิสขอปืนหน่อย
พี่ทางขวาเลยพี่ที่เหลือพี่ใจผม
ไกลไกลดูของฟรีข้างนอกพี่บอลเอาปืนเอาปืนให้เพื่อนดิ
ผมไม่ทันว่ะ
เอ้ยผมมานะ
เอา
มันได้หัวกูไปว่ะ
พี่ผม
เพื่อนโอ้แม่งทำอะไรวะเลยโอ้ยอมตะมันดิส
เต็มเลยเพื่อนโพสเต็มเลยระเบิดระเบิดระเบิด
เอาเอามาตาย เอาโดนได้ไงอะ
ไอ้อมตะมันดิสไงแล้วพี่อยู่ข้างในคนเดียว
เหรอ
เอ้ยคนคนในแฟนใครอ่ะพี่
โหรั่วเลย
แล้วพี่พี่อยู่ข้างในคนเดียวแล้วพี่โดนโดนเซตอะไร
จบไปได้ปะ ติด
ปิดโล่อยู่แล้วหันมาก็โดนเซตธรรมดายิงเลยยังไม่ได้หันสวนเลย
โอ้กูตายเฮ้ย
เจ็ดแตกเจ็ดแตก
มันเก็บของอยู่เลยมันเก็บของอยู่
โอ้ แล้วพี่โดนเซตธรรมดายิงด้วย